มาชมครับมาชมความสนุกสนานของกีฬาพื้นบ้านนะครับ รายการนี้คือการวิ่งกระสอบนะครับวิ่งกระสอบ ตอนนี้คณะกรรมการกำลังจัดเตรียมนะครับจัดเตรียมนักกีฬาทั้ง ทั้งเก้าหมู่บ้านนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดการแข่งขันวิ่งกระสอบนะครับ
นะครับ
รอดูครับรอดู
เหลือผู้ชายผู้ชายหมู่ห้า
รอชมนะครับว่าจะสนุกสนานขนาดไหนนะครับเพราะว่า แต่ละหมู่บ้านนะครับไม่มีการซ้อมนะครับ
ยกมือค่ะผู้ชายหมู่ห้า อ๋อโอเค
ถือว่ามาซ้อมเอาอยู่หน้าหน้าสนามหน้าการแข่งขันเลยนะครับนี่นะครับ
ผู้หญิงนะครับจมูกผูกนะครับยังขาดหนึ่งคนนะครับ
หลายๆคนก็ไม่เคยวิ่งนะครับ หลายๆคนก็เคยวิ่งผ่านมาก็อาศัยประสบการณ์นะครับประสบการณ์การแข่งขันนะครับ วันนี้นะครับกองเชียร์ก็ถือว่ามาให้กำลังใจเยอะมากนะครับมาให้กำลังใจล้นหลามจริงๆดูนะครับดูสภาพของกองเชียร์นะครับเยอะมากนะครับ นี่แหละครับ กำลังเตรียมความพร้อมครับอีกสักครู่นะครับกรรมการก็จะดำเนินการการแข่งขัน กีฬาพื้นบ้านประเภทวิ่งกระสอบนะครับ ก็แบ่งเป็น ประเภททีมนะครับชายสามคนแล้วก็หญิงสามคนนะครับวิ่งผลัดกระสอบนะครับ อีกไม่นานครับ อีกไม่นานความพร้อมก็จะเริ่มขึ้นนะครับนี่
เริ่มแล้วครับ
มาแล้วครับมาแล้ว
จำบ้านตัวเองให้ได้นะครับ
ไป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  โอ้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 ลุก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 
บ้านไหนไม่รู้บ้านไหนแล้วครับ
อ่ะลุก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  อ่ะแล่นแล่นแล่น
เอา เอา
อ้าวกรรมการของเราเบิ่งดีๆนะคะเด้อบ้านไหน
ตอนนี้สร้างกรุงครับสู้กับดอนชาติครับ
เอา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 แม่แล่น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 
จับตาดูให้ดี
ลุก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 
ตอนนี้ดอนชาตินำแล้วครับตอนนี้เอาแล้ว ดอนชาตินำครับ
เอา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  มาสองคนแล่นแล่นเจ้าเจ้าเจ้า
เอาดอนชาติครับโอ้
อ้าว โอ้ ดอนชาติเข้าไปแล้ว
ดอนชาติเข้าไปแล้วครับ
อ้าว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  โอ้ สร้างกรุงบ่สร้างกรุงสองอ่ะ อ้าวอ้าวอ้าวเจ้าเจ้าอีลาเจ้าเจ้าอีแม่เจ้า สาม โอเค
ที่สี่ครับใครจะได้ที่สี่
สี
อ้าว
่ สองคนมาให้มันแล้ว แลนเหลืออย่าพาอย่าพาใส่เอา หาสองคนก่อนเอาจานเนี่ยจานจานจาน เอาสองมือมาเนี่ย โอ้ย เอาให้มันนอนเอาให้มันนอน อ้าวโอเค สุดยอดค่ะสุดยอด หนึ่ง